สวัสดีค่ะ น้องหมวยทักทายหน่อย วันนี้เรามากันที่ไหน
กะลนค่ะ หาดกะลน
สวยไหมคะ
ไม่สวยกว่าหนูอะค่ะ
สวยมาก เจอเนื้อคู่
พี่เราคงไม่ได้ไปห้างกันแล้วแหละหนูจะเปลี่ยนเงินตรงนี้แหละ
คือแบบว่าเจอเนื้อคู่เยอะมากที่นี่ โอ้ยดูน้ำสิ โอ้ยอ่ะสวยสวย
คลื่นแรงมากอะ
เดี๋ยวเราจะตามหา เนื้อคู่ เอ๊ะ ไม่ค่อยหืนอะไรเลย หมวยถ่ายพี่หน่อย นี่ค่ะ อ่าเดี๋ยววันนี้พาน้องฝ้ายมาดูหาดกะโลนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันก่อนมาเย็นเราก็เลยไม่ได้เห็นน้ำทะเลแต่ตอนนี้นะคะ ดูน้ำทะเลสิ มีคลื่นอ่ะมีน้ำ
โอ้โห
สวยมากอยากเล่นอยากเล่น
เดี๋ยวให้คลื่นมันขึ้นนะมันจะสวยมากเลยพี่
เดี๋ยวเราจะมาโต้คลื่นกันนะคะ นู่นนู่นนู่นเนื้อคู่ที่กางแขนเนื้อคู่ที่กางแขนเนื้อคู่ที่กางแขนอยู่ตรงนู้นเห็นไหมนะคะ เดี๋ยว ไปเล่นน้ำก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายสิ